สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็พบกับผมช่างหยัด นะครับช่างหยัด NSR เหมือนเดิมช่างหยัดศรีสะเกษเดี๋ยววันนี้เรามาดูสภาพโดยรวมของคันนี้กันนะครับ ลูกค้าจาก โคราชนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ไว้วางใจส่ง รถมาให้ผมทำคันนี้ลูกค้าเอามาเองเลยนะครับ พร้อมของฝากขนม เปี๊ยะนะครับ ไม่รู้ว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ ของฝากจากโคราชนะครับ ก้อนใหญ่มากและอร่อยมากด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ อร่อยมากกิน3คนเลย ก้อนเดียวชิ้นเดียวนะครับ แบบใหญ่เลย ก็อร่อยมากๆนะครับ มีไข่เค็มด้วยข้างใน ก็ ลูกค้าจากโคราชนะครับ ก็ขนรถมาให้ผมดูแลให้ คันนี้เป็น RRW นะครับ แต่ว่า ใส่ ช่วงล่างเป็น SP มานะครับ ใส่ช่วงล่างเป็น SP มาทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ก็คันนี้ อาการก็คือ คันนี้สตาร์ทไม่ติดนะครับคันนี้เอามาทำเครื่องนะครับ เครื่องน่าจะมีปัญหา ก็ดูสภาพ โดยรวมไปก่อน แล้วก็ถึงคิวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมยกเครื่องผ่าให้นะครับ จะได้ ดูโดยรอบกันก่อนนะครับ ตัวนี้ไม่มีเดี๋ยวผมหาใส่ให้นะครับ ตัว ประกับคันเร่งประกับเบรกประกับคลัตช์ประกับเบรกนะครับ เนี่ยนะ เดี๋ยวผมใส่ให้นะครับ เดี๋ยวหาใส่ให้ไม่เป็นไรตัวนี้ผมมีเยอะเดี๋ยวใส่ให้ฟรีนะครับ ก็ประมาณนี้คันนี้สตาร์ทไม่ติดนะครับ ลองแล้วไม่ติด ผมก็เลยถ่ายน้ำมันเครื่องเตรียมพร้อมที่จะ ผ่าเครื่องให้นะครับ ประมาณนี้คันนี้ทำสีมาสวยอยู่นะ ประมาณนี้นะครับ ก็ มีอะไรก็เม้นไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับ หรือจะโทรสอบถามเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ก็เดี๋ยวผมลงไว้ให้นะครับ อาจจะตอบเม้นช้าหรืออาจจะตอบ แชทช้าก็ขออภัยด้วยนะครับ เวลาทำงานก็จะไม่ค่อยได้ ดูโทรศัพท์เท่าไหร่นะครับ ก็จำเป็น หรือรีบร้อนอะไรยังไงก็ โทรมาได้เลยครับ กินกลางมาได้เลย ว่าอาจจะรับช้าหน่อยนะครับ โทรมาหลายๆรอบก็ได้นะครับ ก็คันนี้ลูกค้าจากโคราชนะครับ โคราชเมืองยะโม ก็ประมาณนี้ นะครับ ก็ไม่เป็นไร ตัวนี้มีรอยเคาะรอยสับมาก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ เครื่องเนี่ย นะ เดี๋ยว ตัวนี้ถ้ามันไม่สวยถ้ามันได้ทำแล้วก็ทำสีไปเลยนะครับ ฝาเครื่องซ้ายขวา นะครับโอเคประมาณนี้ไม่ได้สตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับคันนี้ไม่ได้ยินเสียง ก็ <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ เมื่อคืนเลิกดึกไปหน่อย แล้วก็อาบน้ำดึก น้ำเย็นอากาศหนาวนะครับ ขออภัยด้วย เป็นหวัดหน่อย ประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็ดู เดี๋ยวผมทำเสร็จยังไง เดี๋ยวผม เอามาให้ดูกันอีกรอบหนึ่งคันนี้จะ ทำเครื่องปรับจูนให้แล้วก็ขึ้นไดโน่ให้ด้วยนะครับ คันนี้น่าจะเป็นสเต็ป เดิมๆนะครับ ลูกค้าขอแบบเดิมๆ เดี๋ยว รอบหน้าครั้งหน้าลูกค้าจะเอา เครื่องมาให้ผมดูแลให้ทำให้อีกตัวหนึ่งแล้วก็คันนั้นอาจจะมีสเต็ปซิ่ง สเต็ปปีดปาดขึ้นกว่านี้นะครับประมาณนี้ครับผม โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวผม ดูแลให้คันนี้ไม่ได้สตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ <laughs> เพราะว่า สตาร์ทไม่ติดผมลองแล้วไม่ติด นะครับ ไม่ติด ประมาณนี้ โอเค นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้มี กำลังทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมดูแล กันไปนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมทำเสร็จยังไง ก็เดี๋ยวมาให้รับชมก็ร้านผมร้านช่างหยัดนะครับอู่ช่างหยัดเจริญยนต์อยู่ จังหวัดศรีสะเกษอยู่อำเภอเมืองศรีสะเกษเลยนะครับ ออกจากตัวเมืองมาประมาณ10 โลนะครับ10 โลถ้ามาไกลหน่อยก็จะประมาณ12 โลมี2เส้นทาง มาได้นะครับค้นหาอู่ช่างหยัดเจริญยนต์ได้เลยนะครับเบอร์โทรเดี๋ยวผมไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สนใจนำรถ มาใช้บริการกันได้นะครับงานด่วนจะทำให้ไม่ทันนะครับต้องขออภัยด้วยตรงนี้มาปุ๊บแล้วจะรอกลับเลยเนี่ย อาจจะไม่ทันนะครับอาจจะได้บ้างเป็นบางงาน แบบ งานเล็กๆน้อยๆปรับจูนอะไรทั่วไปนะครับแต่ถ้าเป็นงานซ่อมงานเปลี่ยนอะไรงาน มัน คือผมทำคนเดียวนะครับจะมีน้องชายช่วยบ้างนะ มันจะช้านะครับ ก็เปิดร้านทุกวันยกเว้นวันไหนที่เข้ากรุงเทพครับ ก็ประมาณนี้ ครับ โอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทั้งเพจ ช่างหยัด ทั้ง TikTok ช่างหยัดทั้ง Facebook ช่างหยัดนะครับช่างหยัดศรีสะเกษแล้วก็ ช่างหยัด NSR ซิ่ง Channel นะครับใน YouTube ครับเพื่อเป็นกำลังใจ จะได้ทำคลิปดีๆสนุกๆออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้ผม ช่างหยัดขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมจะ มีอะไรดีๆมาฝากก็กด สั่นกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผมช่างหยัดขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ